ศูนย์สองห้า มันเป็นปีที่เราจะต้อง reset ตัวเองด้วย นะคำว่า reset ตัวเองนั่นคือการที่เราต้องพัฒนาจิตใจตัวเองนั่นแหละ ต้องเปลี่ยนเปลี่ยน up version นะคะ up version ตัวเองใหม่ ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ต้อง heal ใครที่ยังมีบาดแผลมีอะไรก็รีบ heal ตัวเองในปีนี้ นะคะเรายังมีเวลากันอยู่อีกครึ่งปีรีบ heal เพราะปีหน้า นะคะโลกจะพัฒนาไปข้างหน้าแล้วนะ ส่วนใครที่ตกกระแสโลก ก็ เขาเรียกอะไรตกกระแสโลกมันคือเขาเรียกอะไรไม่ได้ยกระดับไปตาม พลังงานของโลกอ่ะก็จะตกอยู่ในพลังงานที่มัน เป็นตะกอนก้นตุ่มอ่ะ นะคะเป็นตะกอนก้นตุ่มแต่ละคนเนี่ย ก็ต้องกองตะกอนในใจเราไปเรื่อยๆนะเราทุกคนเนี่ยคิดได้ก็ได้คิดดีก็ได้เป็นเรื่องปกติ คิดอาอาฆาตพยาบาท สิ่งที่เราทำหน้าที่ได้นะคะคือการที่ว่า เราโกรธได้เราเสียใจได้เรามีความอาฆาตพยาบาทมันมี ไม่ต้องไปรังเกียจ แต่สำคัญคือสิ่งที่เรามีหน้าที่ต่อกิเลสในใจคือรู้ทันกิเลสของเรา นะคะรู้ใจรู้ทันกิเลส นะเราทุกคนมีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเห็นความเห็นสิ่งนี้เห็นคนนี้แล้วฉันเกลียดเขาจังเลย เห็นความเกลียด เห็นเห็นเห็นอารมณ์ที่เกลียดในใจแต่ไม่ใช่ไปเห็นหน้าเขานะตอนแรกเราเห็นหน้าเขาเห็นหน้าเขาแล้วเรารู้สึกเกลียดเห็นหน้าเขาแล้วเรารู้สึกโกรธเห็นหน้าเขาแล้วเรารู้สึกไม่พอใจ นะคะด้วยธรรมชาติเดิมทีเนี่ยเราเคยชินที่จะเห็นเขาแต่ไม่เคยเห็นเห็นความรู้สึกตัวเอง วันนี้เราต้องฝึกกลับมาเห็นความรู้สึกตัวเองให้ทันนะคะเห็นให้ทัน เห็นคนเนี้ย บางคนเราไม่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนก็มีเห็นหน้าคนเนี้ยฉันถูกใจฉันชอบเขาจังเลย ก็รู้ไม่ใช่เห็นเฉพาะตัวเกลียดนะ ถูกใจก็ได้ เห็นตัวถูกใจก็ได้เห็นคนนี้แล้วฉันชอบจังเลยเห็นคนนี้หล่อจังเลยเห็นคนนี้สวยจังเลยเห็นคนนี้น่ารักจังเลย ก็รู้ทันความรู้สึกไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี สิ่งสำคัญคือกลับมาเห็นความรู้สึกตัวเอง